ครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม นี่อู่ช่างบิ๊กก็จะพามารีวิวรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง6HH1 นะครับผม อันนี้ก็ลูกค้าได้ติดเทอร์โบมาแล้ว นี่ครับผมเทอร์โบเดิม นี่ครับผมเทอร์โบเดิมนะครับ อันนี้เรามาใส่เป็นของเทอร์โบอู่ช่างบิ๊กนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโฮเซนะครับผม งานแท้นะครับผมแท้ถอดครับ สภาพใหม่นะครับผมหายากครับตัวนี้ของหายาก ครับรถเกี่ยว 6HH นะครับผมท่อไอดีคู่นะครับ แต่ลูกค้าแปลงมาแล้วครับ ก็เทอร์โบลูกค้าเดิน ก็เรียกว่าเดินท่อผิดนิดนึงครับ แล้วก็แก้ระบบให้ใหม่ เดี๋ยวรอระหว่างช่างโพดทำคออยู่นะครับผม เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันต่อนะครับ ดูคร่าวๆไปก่อน นี่ครับผม ครับ โฮเซตครับผมขวัญใจรถเกี่ยวนะครับผมตัวนี้เด็ดแน่นอนครับ นี่ก็เป็นรถเกี่ยวครับผมตามคลิปที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม วันนี้ก็ พอแค่นี้เนาะนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับผม